ใครดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคนมีบุญมหาศาล ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ และสำหรับแฟนคลับผู้ติดตาม บริวารทั้งหลาย พร้อมทั้งคนที่รักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา และนักบุญทุกท่าน วันนี้ ลูกได้เดินทางมาไกลแสนไกล ข้ามน้ำข้ามทะเล มากราบไหว้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใหญ่ที่สุดในพื้นพิภพ ลูกขอเป็นตัวแทนของผู้ที่เลื่อมใสในศาสนา ทุกๆศาสนา ได้มากราบไหว้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่าน ครอบครัวของทุกท่าน รวมทั้งญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ขอจงมีแต่สิ่งดีๆบังเกิดด้วยเถิด สาธุ ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่ประเทศฮ่องกงนะครับ จุดนี้เชื่อกันว่าเป็นหัวของพญามังกร เป็นจุดที่พลังงานสูงที่สุดครับ
ด้วยนะครับ ตอนนี้ดิวก็อยู่ที่วัดเทียนฐานบุตรดานะครับ วันนี้จุดที่เรายืนอยู่นะครับ จะเป็นจุดทางเข้านะครับ เบื้องหน้าของน้องดิวนี้นะครับ ก็จะเป็นประตูสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างทางเข้านะครับ ไปถึงองค์พระใหญ่นะครับ หรือที่วัดเทียนฐานบุตรดาที่ประเทศฮ่องกงนี้นะครับ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากให้กับแฟนคลับชาวไทยนะครับ ใครดูคลิปวิดีโอนี้ ขอให้มีเงินมีทองนะครับ มีโชคหลั่งไหลนะครับ เป็นมหาเศรษฐีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวดิวพาเข้าไปประตูสวรรค์นะครับ ตามมาเลยครับ และจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดทางเข้านะครับ ชื่อว่าประตูสวรรค์นะครับ ถ้าใครผ่านประตูนี้ไป ก็เปรียบเสมือนว่าเราได้ขึ้นสวรรค์แล้วนะครับ ไปหาพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวดิวจะพาเข้าไปชมกันเลยครับ สวยมากๆทุกคน นี่คือทางเข้าครับ ทุกคนเราเข้ามาแล้วนะครับเย็นมากเลยอะ
เออเย็นมาก
ลมเย็นมากทุกคน ก็เป็นทางเข้านะครับ จุดแรกนะครับ จริงๆ จุดแรกอ่ะจะอยู่ตรงนั้น แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นทางเข้าประตูสวรรค์นะครับ มุมนี้นะครับก็เป็นมุมลานอธิษฐานจุดนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับ ที่เขาบอกว่าขอพรแล้วจะสมหวัง เมื่อการอธิษฐานนะครับ หรือการขอพรนะ ให้ขอบารมี ด้วยเรื่องการขอพรนะครับ ใครที่มาอยู่จุดนี้นะครับ ตรงจุดหน้าลานอธิษฐานนะครับ ใครที่จะขอพรนะครับนะ เบื้องหน้าเป็นองค์พระใหญ่นะครับ ขอพรท่านนะครับ ขอบารมีองค์พ่อพระใหญ่นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ วันนี้ดิวจะขอพรนะครับดิวอยากจะบอกว่า เสียงของหูเราเนี่ยจะก้อง8ทิศซึ่งถ้าไปยืนจุด อื่นอ่ะจะไม่เป็นแต่จุดเนี้ยเหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราจะเป็นแบบขอพรอธิษฐานถึงองค์พ่อพระใหญ่นะครับตรงจุดนี้เลยครับทุกคน บอกได้เลยว่าตรงนี้ ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วเสียงเราเหมือนแบบ เหมือนเปิดไมโครโฟนอ่ะทุกคน มันก้องกังวานถึงหลวงพ่อเลยนะครับ ข้าพเจ้าขอบารมีหลวงพ่อข้านายธีรภัทรเวชกามาเดินทางมาถึงหน้าหลวงพ่อพระใหญ่ ขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยประทานพรให้ลูกสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างดั่งใจหมาย หากข้าพเจ้าทำอะไรผิดพลาดไปข้าพเจ้าขอเริ่มต้นใหม่ทำตัวเป็นคนดี จวบจนวันนี้จนวินาทีสุดท้ายของข้าพเจ้าหากข้าพเจ้าทำได้ขอให้ชีวิตลูกจงเจริญงอกงามมีเงินมีทองมีโภคทรัพย์ร่ำรวยเงินทองตลอดกาลและตลอดไปด้วยเถิดสาธุ จะเดินขึ้นไปไหว้สักการะหลวงพ่อนะครับ คนไหนดูคลิปนี้ขอให้รวยมหาศาลหมื่นล้านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะเจ็บป่วยก็ขอให้หายวันหายคืนนะครับ นี้นะครับดิวก็กำลังจะเดินขึ้นไป ไหว้ องค์พระใหญ่นะครับเดี๋ยวดิวขอพรมาฝากแฟนคลับด้วยนะครับ
และตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาที่หน้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ ผมในนามตัวแทนของมนุษย์ในพื้นพิภพขอเป็นตัวแทนตั้งจิตอธิษฐานทุกท่านผู้ใดที่เห็นคลิปวิดีโอนี้จงบอกชื่อนามสกุล พร้อมทั้งจิตอธิษฐานขอพรองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในพื้นพิภพ ขอบารมีหลวงพ่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดประทานพรให้ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้สมดั่งใจหมายทุกประการ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดจงบันดาลให้มวลมนุษย์ทุกท่านในพื้นพิภพ ทั้งจักรวาลทั้ง8ทิศ จงสำเร็จทุกคำอธิษฐานด้วยเถิดสาธุ ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ร่ำรวยขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัยสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง มีเงินทองใช้ตลอดจวบจนอายุไข ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีใครเป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้ใครไม่สมหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จคิดการใดก็ขอให้รุ่งโรจน์รุ่งเรืองชีวิตเฮงๆตลอดไป ลูกมาขอพรองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พ่อพระใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในปัตตภี ทั้งแฟนคลับทุกท่านที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้สำเร็จทุกประการด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 และขอองค์เทพเทวาช่วยปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครองภัย ทุกท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ โปรดจงประทานพรให้สมหวังดั่งคำอธิษฐาน เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ คนรักมากมาย ชื่อเสียงโด่งดัง เงินเข้าไม่ขาดสาย ดั่งสายธาราที่หลั่งไหล วันนี้ผมได้มาไหว้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และจุดนี้นะครับเป็นฐานของดอกบัวนะครับ เป็นจุดที่พลังงานสูงที่สุด และได้เข้าใกล้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ใกล้ที่สุดนะครับ ได้มีเสียงลมเย็นมากๆเลยครับทุกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันนะครับทุกคน ใครได้ดูคลิปนี้มีบารมีมากๆเลยครับ และนี่ก็คือเหล่าเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษา สวยสง่ามากๆเลยครับทุกคน ขอองค์เทพเทวาช่วยปกปักรักษา คุ้มครองทุกท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้ โปรดจงประทานพรให้สมหวังดั่งคำอธิษฐาน เดินทางตลอดปลอดภัย คนรักมากมาย ชื่อเสียงโด่งดัง เงินเข้าไม่ขาดสาย รวยๆ ปังๆ ทุกท่านเถิด